ถึงคลองบางตาลนะครับคลองบางตาล มี255หลีกให้นะครับ ที่คลองบางตาลนะครับ255
ไอ้255มันละไอ้เข้ารอแล้วอะ
255หลีกให้นะครับ คลองบางตาลนะครับ สถานีใหญ่นะครับ ไปดู255กันนะครับ255นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ